นักเรียนยังเป็นรูปรูปของสมเด็จพระนเรศวรทรงช้างนะคะเพราะว่า ครูจะได้อธิบายชัดเจน แล้วก็มีข้อความประกอบด้วย นี่ ถือว่าวันนี้เป็นการจบเรื่องแล้วก็เป็นการทดสอบนะคะ วันนี้ก็ภาระงานก็คือนักเรียนสอบ ก็ขออธิบายเรื่องย่อๆของ ลิลิตตะเลงพ่ายนะคะลิลิตตะเลงพ่ายนะคะเริ่มด้วยร่ายสุภาพนะคะเริ่มบทด้วยร่ายสุภาพ อย่างที่ครูได้เคยอธิบายในครั้งต้นๆแล้วก็ตามด้วยโครงสี่สุภาพ เริ่มต้นของร่ายนะคะของลิลิตคือร่ายสุภาพนะเขียนไปกี่กี่วรรคกี่ตอนก็ได้นะแล้วก็จบลงด้วยแล ยูนแร่หน้าแร่อะไรเนี่ยนะแล้วก็ต่อด้วยสลับด้วยโครงสุภาพนะส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเรื่องจะเป็นโครงสี่สุภาพนะคะอย่างที่นักเรียนดูที่จอ ส่วนใหญ่แล้วเนื้อเรื่องที่ดำเนินเรื่องนี้จะเป็นโครงสี่สุภาพ ทีนี้ ในแต่ละตอนอ้าวตอน มีห้องหนึ่งเขาสงสัยเขาจะให้คุณเล่าอ่ะ ก็ตอนที่พระนเรศวรทรงนิมิตเนี่ยหรือว่าทรงฝันไปแล้วก็เป็นฝันที่เทวดาเนี่ยดลจิตดลใจเข้าฝัน ก็คือพระนเรศวรเนี่ยก่อนออกรบนะในคืนนั้นท่านฝันว่า ท่านได้เดินทางไปแล้วก็อยู่ๆก็มีน้ำน้ำเนี่ยไหลมาจากทางทิศตะวันตกนะคะทิศตะวันตกนี่นะก็คือกล่าวถึงพม่านั่นเองนะคะ ก็ปรากฏว่าในระหว่างที่ท่านเดินเดินลุยน้ำไปเจอจระเข้นะจระเข้ตัวใหญ่มหึมามากนะคะคำว่ากุมพีนี่ค่ะแปลว่าจระเข้ แล้วก็จระเข้ตัวนั้นเนี่ยมันจะมาโถมเจ้าช้างเจ้าช้างก็คือองค์พระนเรศวรนะมันจะมากัดจะมาขบกัดพระองค์ ในมือของพระองค์พอดีพระองค์ถือดาบเอาไว้เล่มหนึ่งนะพระองค์ก็เลยใช้ดาบเนี้ยฟันสู้กับจระเข้จระเข้ก็ตายนะคะสูงสุมานฟอดฟาดอ่าฟอดฟาดสูงสุมานแปลว่าจระเข้มอดมวยคือจระเข้ก็ตายนะ แล้วก็ทันทีทันใดจระเข้ตายน้ำก็หายไปเลยน้ำเหือดแห้งไปเลยนะพระองค์ตื่นตกใจตื่นก็ฝันแล้วว่าเอ้ยทำไมฝันร้ายจังเลย ก็เลยเรียกตื่นขึ้นมาตื่นจากพระธงก็คือเรียกโหรมาโหรก็ทำนายบอกว่า สิ่งที่พระองค์ฝันนั้นเนี่ยประเสริฐแล้วพระองค์จะสามารถเผด็จเสี้ยนศึกนะศึกข้าศึกจะตายกระใสแปลว่าตายพระองค์จะได้รับชัยชนะในครั้งนี้พระเจ้าค่ะ ตอนนี้ลองมาดู เพราะพระนเรศวรก็ ดีใจปลื้มปิตินะคะทีนี้มาดูลางร้ายของพระมหาอุปราชพระมหาอุปราชเนี่ยมีลางร้ายหลายรอบเลยนะก็ครั้งแรกก็คือโหรทำนายทำนายว่าพระชะตาขาดอย่าได้ออกรบสงครามเด็ดขาดนะแต่เมื่อพระเจ้านันทบุเรงซึ่งเป็นพระบิดาเนี่ยต้องการให้รบแล้วมาหยาบหน้าในที่ธารณกำที่สาธารณกำนันว่า อ๋อฝันร้ายใช่ไหมฝันร้ายอย่างนั้นก็ไปเอาเสื้อผ้า เอาผ้านุ่งผู้หญิงมานุ่งเลยจะได้สั่งเคราะห์จะได้หมดเคราะห์เนี่ยแหละค่ะนักเรียนขนาดพ่อทำกับลูกชายแท้ๆนะ เอ่อพระมหาอุปราชหรือมังรายกยอชวาก็อายนะอายมากแล้วก็กลัวความผิด ว่าพ่ออยากให้รบแต่ไม่รบเนี่ยนะก็เลยต้องรบนะในที่สุดก็ต้องออกรบ แล้วในระหว่างรบเนี่ยก็เดินทางมาที่อำเภอพนมทวน อำเภอพนมทวนเนี่ยคาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดกาญจนบุรีกับการสุพรรณบุรีนะพอมาที่อำเภอพนมทวนเนี่ยนักเรียนเกิดลมพายุ แบบชนิดที่ลมพายุปั่นป่วนนะฟุ้งไอ้พวกฝุ่นละอองฟุ้งตลบอบอวนเลย ฝุ่นนั้นก็พายุนั้นมีชื่อว่าลมเวลัมพานะคะเกิดในตอนที่พระมหาอุปราชเนี่ยเดินทางมาตอนนั้นจากเพลจากเพลคือเวลาเย็นนะคะเวลาเย็น เถื่อนแปลว่าป่านะคะลูกครูไม่ไม่ไม่เอาเขียนเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาการลบแล้วครูจะอธิบายย่อนักเรียนช้าไปนะนักเรียนดูรูปสอนตามนะลูกก็ปรากฏว่าเวลาเย็นนะเกิดลมพายุพัดที่อำเภอพนมทวนเนี่ยพอดีลมนั้นชื่อว่าลมเวลัมพา ลมพัดจนกระทั่งฉัตรฉัตรก็คือบ่งบอกแสดงถึง ว่าเป็นพระมหากษัตริย์นะช้างนั้นมีฉัตรคือลมล่มหรือ ล่มหรือ เอาพูดง่ายๆก็คือล่มซึ่งแสดงเป็นพระมหาเศวตฉัตร แสดงเป็นเป็นพระองค์หรือพระพระมหากษัตริย์นั่นเองนะพระโอรสนั่นเองก็หักลงไปนะตกไปจากหลังช้างนะ พระมหาอุปราชานะหรือมหาอุปราชเนี่ยพอเห็นเขาก็ตกใจค่ะเสียวดวงแดงก็คือตกใจมากตกใจมากๆเลยเปรียบเหมือนกับภูเขาทั้งลูกเลยพระองค์ก็หน้าซีดเลยแล้วก็เลยเรียกโหรทำนายหน่อยเกิดอะไรขึ้นณบัดนี้ ข้าพเจ้าอยากรู้นะโหรนี่ค่ะโหรโหรเมืองนี้แย่มากคือรักตัวกลัวตาย โหรเลยบอกว่า เห็นตระหนักเหตุแล้วนะจากทูลองค์ไทยเกรงโทษก็เลยเสนอดีกับร้ายเป็นดีก็คือโกหกนะจริงๆแล้วเนี่ยเหตุเนี้ยมันร้ายมากถึงกับเสียชีวิตถึงกับพระชะตาขาดศึกครั้งนี้ ทำไมต้องแตกพ่ายให้กับชาวสยามแต่ว่ากลับร้ายกลายดีโหรกบเกลื่อนไงคะเพราะว่าตัวเองตัวเองจะโดนประหารชีวิตถ้าเสนอเรื่องราวความเป็นจริงไปนะก็เลยบอกว่าอ๋อพระเจ้าค่ะ การนี้เกิดขึ้นในตอนเช้าเนี่ยจะชั่วผิว่าเช้าชั่วคือถ้าเหตุการณ์นี้ตอนเช้าเนี่ยมันจะเลวมากพระองค์จะเสียศึกพระองค์จะเป็นอันตรายแต่นี่เกิดเมื่อยามเย็นไม่เป็นไรดอกพระเจ้าค่ะ เอ่อความทุกข์ยากจะไม่มีพระเจ้าค่ะ พระองค์จะได้เสร็จเสี้ยนศึกสยามเผด็จเสี้ยนศึกสยามพระองค์จะได้ชัยชนะจากศึกสยามพระเจ้าค่ะนี่เห็นไหมคะผิดกันนะทีนี้ ในระหว่างการรบนะคะการรบเนี่ยช้างของพระนเรศวรเนี่ยครูเคยพูดว่าเป็นช้างที่ตัวเล็กกว่าน้ำหนักน้อยกว่าช้างของพระมหาอุปราชคือช้างพลายพันธกรนะพระนเรศวรมีช้างช้างพลายของพระองค์ชื่อว่าชัยยานุภาพตอนหลังได้ได้ยศตำแหน่งเลื่อนเป็นเจ้าพญาปราบไก่จักรอ่าพอทีเจ้าพญาปราบหงสาวดีนะคะ แต่ช้างของพระเอกาทศรสซึ่งเป็นพระนุชามีชื่อว่าเจ้าพญาปราบไกรจักร แต่ช้างช้างของพระนเรศวรตอนหลังได้ได้ยศเป็นเจ้าพญาปราบหงสาวดีนะคะหงสาวดีคือเมืองพม่าไงคะอ่าทีนี้ ในระหว่างที่เข้าไปในกองทัพเนี่ยคือมันต้องมีแม่ทัพที่คอยคุ้มกันพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสใช่ไหมแต่มันเหมือนช่วงแวบเดียวอ่ะเหมือนกับว่าเขาเผลอหรือยังไงไม่ทราบนะก็คือในเรื่องเนี่ยเป็นทำนองว่า พระพระนเรศวรเนี่ยกับพระเอกาทศรสเนี่ยก็ต้องตกอยู่ในท่ามกลางของศึกของพม่านะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะเอาโทษเนี่ยพระนเรศวรจะเอาโทษตอนหลังคือคนที่ทำงานได้ประมาททำงานประมาท ทำให้ศึกข้าศึกเนี่ยมาล้อมแวดแวดล้อมพระนเรศวรเนี่ยนะ แต่ตอนหลังสมเด็จพระพันวรัตน์เนี่ยขอขอขอโทษเอาไว้อย่าลงโทษนะเห็นกับความดีความชอบในที่เคยทำ ทีนี้ครูจะอธิบายตรงนี้ค่ะลูกตรงเนี้ยพระนเรศวรเข้าไปในกลุ่มของกองทัพพม่าพระนเรศวรก็กับช้างเนี่ยช้างของพระองค์ก็ตื่นตระหนกคือมันที่ตื่นก็เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพายพันธกรช้างของพระ ของพระมหาอุปราชเนี่ยวิ่งชนค่ะวิ่งชนตัวใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะกว่าสูงกว่านะวิ่งชนเพราะนั้นเจ้าพญาชยานุภาพเนี่ยเซค่ะเซถอยหลังถอยหลังจากเรื่องที่นักเรียนดูเรื่องพระสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย นะเจ้าพญาชยานุภาพนี้เซนะคือหมายความว่าถลาเพราะว่าโดน โดนพันธกรเนี่ยทำไมคะ ดัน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 ไปข้างหลังแต่ด้วยบุญบารมีขององค์พระนเรศวรตรงนี้ค่ะพระนเรศวรทรง ใช้คำอธิษฐานนะคะคือตอนที่เข้าไปเนี่ยพระนเรศวรก็อุ๊ย ถ้าพระองค์คิดประมาทหรือว่าขี้ขลาดนะไม่แสดงความกล้าหาญกับอีกอันหนึ่งจำไว้นะลูก พระนเรศวรมีไหวพริบ มีไหวพริบมีไหวพริบปฏิภาณแม้จะเข้าไปท่ามกลางศึกซึ่งมีจำนวนสองแสนสี่หมื่น อืมหนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนสองแสนสี่หมื่น นะคะมากกว่าแต่ของไทยเนี่ยมีแค่แสนเดียว ก็พระองค์มีไหวพริบด้วยบวกกับความกล้าหาญด้วยก็เลยทำนองว่า คืออธิษฐานแล้วบอกว่าฝูงเนี่ยมันตลบอบอวนมากเลยตลบฟุ้งหมดหมดเลยไม่สามารถเห็น ข้าศึกได้ไม่รู้ว่าใครคือองค์พระมหาอุปราชเพราะว่าตั้งค่ายหลอกล่อเรานะคะ ก็เลยอธิษฐานต่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าข้าพเจ้าได้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองอโยธยาจริงต่อไปและสามารถทำนุบำรุง ศาสนาพุทธได้สืบต่อไปในวันข้างหน้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดลบันดาลให้ฝุ่น ฝุ่นอันนี้เขาเขียนว่าสสล่างเนี่ยสว่างเนี่ยนะก็คือสว่างขึ้นทุมาแปลว่าฝุ่นที่ตลบเลยนะคะได้เรียนนึกถึงเวลามีพายุแล้วฝุ่นตลบไปหมดเลย ข้าพเจ้าขอให้มองเห็นเหล่าพาลาคือเหล่ากองทัพ ในกลางสนามรบนี้ด้วยเถิดนะพอสิ้นสุรเสียงของพระองค์สิ้นเสียงของพระองค์ฝุ่นก็ทำไมคะปั่นป่วนเหมือนเรากวน กวนน้ำอยู่ในใช้ใช้ไอ้ที่กวนกวนน้ำมันนักเรียนใน ในในโอ่งอ่ะสันส้มกวนแล้วมัน จุดศูนย์ศูนย์กลางก็ทำให้ฝุ่นกระจายมันก็มารวมกันใช่ไหมคะมันก็เลยจางไปนี่หอบทุมาก็คือฝุ่นมันก็ปั่นป่วนปั่นป่วนแล้วมันก็หอบทุมางก็คือฝุ่น แล้วก็จางหายไปจลัดด้าวแดนสยามไอ้แดนสมรก็คือก็เกิดความสดใสสว่างกระจ่างอยู่ที่กลางสนาม ภูธรเมินอลิไทยก็คือพระนเรศวรก็มองนะศัตรู แล้วก็เห็น คือตั้งค่ายล่อหลอกไว้ค่ะสิบหกเนี่ยมีลักษณะว่าเป็นเป็นสิบหก สิบหกเอ่อเป็นช้างทรงต้องสิบหกเชือกอย่างเงี้ยนะครบสิบหกฉัตรอันเนี้ยเทิดเกล้าก็คือเอ๊ะตรงนี้เป็น เป็นที่แปลกกว่าที่อื่นก็เพราะว่าอะไรรู้สึกว่ามีบรรดากองทัพสี่เหล่าเลยช้างม้านะ แล้วก็มีฉัตรที่แปลกกว่าเพื่อนเลยนะสูงสง่าเด่นสง่าอยู่เพราะฉะนั้นต้องเป็นองค์พระมหาอุปราชแน่ๆนะซึ่งอยู่เบื้องขวานี้ เพราะฉะนั้นก็เห็นเห็นขุนกรีขุนกรีขุนกรีนะที่นี้ก็คือ องค์พระมหาอุปราชนั่นเองนะซึ่ง นั่งอยู่บนหลังช้างสง่าเลยแล้วก็มีอันนี้สมบูรณ์แบบมากเลยก็คือมีเหล่าช้างช้างทัพม้าคือเหล่าจตุจตุจตุตรงอะไรเนี่ยนะก็คือกองทัพทั้งสี่เนี่ย ก็แล้วพระองค์เนี่ยไป ช้างของพระองค์อยู่ใต้ต้นข่อยค่ะ ข่อยนะต้นข่อยนะนักเรียนสมัยก่อนต้นใหญ่มากนะไม่ใช่ต้นข่อยเล็กๆอย่างปัจจุบันเชอแปลว่าต้นไม้นะคะปิ่นสยามคือพระนเรศวรของเราก็คิดว่า บุคคลนี้ที่อยู่บนหลังช้างที่เราเห็นเนี่ยต้องเป็นองค์พระมหาอุปราชแน่ๆนะคะพระองค์ก็เลยเชิญนะบอกว่า ตอนนี้ก็บอกว่า ขอเชิญพระองค์ได้โปรดลงมาเออได้เปิดมาทำไมคะ อันเนี้ยอาไทยภูทเนศล่า แหล่งตะเลงโลกลือพระองค์เป็นผู้ มีบุญบารมีใน ดินแดนดินแดนอะไรคะพม่านะคะขอเชิญออกมารบจะได้มีชื่อเสียงเกียรติยศไปทั้งสิบทิศ พระองค์ได้โปรดแสดงความกล้านะอย่ากลัวอย่าขาดกลัวเราจะมาลบกันแล้วการลบครั้งนี้นะคะ ขอให้ท่านพี่มาลบกันเพื่อเป็นเกียรติต่อผืนแผ่นดินในภายภายภายข้างภายภาคหน้าไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ข้าพเจ้าไม่ชอบที่จะให้พระองค์ท่านพี่เนี่ยหลบอยู่ใต้ต้นข่อยต้นไม้หรอกขอเชิญมาร่วมกันทำยุทธหัตถีในครั้งนี้สืบว่าครั้งต่อไปหัสดีแปลว่าช้างนะคะครั้งต่อไปจะไม่มีใครที่มาลบบนหลังช้างไม่มีกษัตริย์ผู้ใดที่จะมาลบบนหลังช้างเยี่ยงเรา ทั้งสอง ท่านพี่กับข้าพเจ้าเลยนะจะได้เป็นที่สรรเสริญเป็นที่ยกย่องต่อไปในหมู่บรรดา ประชาชนทั้งหลายนะคะขอพระองค์ได้โปรดมาเถิดนะพอพระองค์ได้เชิญอย่างนี้พระมหาอุปราชก็เลยเกิดฮึกเหิมขึ้นมาสู้ด้วยนะคะ ก็ปรากฏว่าในระหว่างที่สู้นะคะพระพระนเรศวรเนี่ยเกิดเพลี่ยงพล้ำนะคะก็เอ่อขาของง้าวของพระมหาอุปราชเนี่ยเหวี่ยงเอาโดนพระมาลาพระมาลาคือหมวกของพระนเรศวรนะคะแต่พระองค์ยังไม่เป็นอะไรนะพระมาลาเบี่ยงนะพระมาลาเบี่ยงที่เราได้ได้ยินชื่อพระมาลาเบี่ยงนั่นเองนะแต่พระองค์ก็ปลอดภัยจากนั้นพอจบจากตรงนี้แล้วพระนเรศวรก็เลย ย้อนสอนกลับไปก็คือย้อนเอ่อของง้าวกลับไปอีกนะก็เป็นอันว่า พระมหาอุปราชก็โดนอะไรคะโดนของง้าวขององค์พระนเรศวรขาดสะพายแล่ง แล้วก็นี่ไงคะพระอังสาโค่นขาดด้าวโดยขวาจากขวาไปซ้ายเขาเรียกว่าขาดสะพายแล่ง